ไปดูสารพิษเราไปดูน้ำป่าไหลหลากกันก่อน
ครับ อ่ะ ครับผม
เรื่องของน้ำป่าไหลหลากที่ตำบลแม่สามแลบนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบก็เตือนค่ะให้ระวังฝนตกหนักเส้นทางลื่นอันตรายส่วนที่บ้านเสาหินก็มีน้ำป่าหลากให้ระมัดระวังการเดินทางค่ะ หลังจากการเกิดฝนตกหนักในตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายพงษ์พิพัฒน์มีเบญจมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบก็เปิดเผยว่าได้เกิดน้ำในลำห้วยแม่สามแลบไหลหลากพื้นที่แต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนค่ะแต่ก็เริ่มมีผลกระทบต่อถนนเส้นทางสัญจรอย่างเช่นที่บ้านกอมูเดอน้ำป่าได้พัดเศษไม้ปิดขวางเส้นทางถนนชาวบ้านต้องช่วยกันนำเศษไม้ออกนอกจากนี้ก็ยังขอให้ประชาชนใช้เส้นทางขึ้นไปยังกลอเซโลในความระมัดระวังในการสัญจรด้วยค่ะ
ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสาหินก็มีการประกาศแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากบริเวณบ้านแม่แพะบ้านแม่เหลอบ้านแม่เจและบ้านโพซอตำบลเสาหินให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับลำน้ำแล้วก็อยู่บริเวณภูเขาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยในช่วงนี้
ค่ะช่วงนี้ก็
ก็เข้าสู่หน้าฝนละ
เหมือน ต้องเก็บของเนาะยกขึ้นที่สูง
ใช่ครับ ใช่
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งมีการจัดแสดงโขนเงาพรหมจักรวรรณกรรมชาดกล้านนาบูชาคุณพระพุทธศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่ลานวัดผาลาดสกิทาคามีจังหวัดเชียงใหม่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจัดมหกรรมการแสดงศิลปะล้านนาร่วมสมัยสืบสานวัฒนธรรมการแสดงโขนเรื่องเงาพรหมจักรเป็นการเอาวรรณกรรมชาดกล้านนาที่เล่าเรื่องราวผ่านการแสดงที่ผสมผสานศิลปะการแสดงโขนหุ่นเงาและการฟ้อนล้านนาโดยการเล่าเรื่องของพระโพธิสัตว์พรหมจักรซึ่งเป็น
ครับทางด้านของอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับผู้นำท้องถิ่นจังหวัดเชียงรายได้มีการจัดพิธีจำลองอัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์ของพระเจ้าชัยเชษฐาสร้างหมุดหมายการท่องเที่ยวเชียงรายเวลเนสซิตี้ครับ ที่บริเวณพิธีการจัดงานวัดพระเจ้าทองทิพย์ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายพันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายธนวัฒน์ภูมิสุทธิกุลผู้อุปถัมภ์หลักร่วมกันได้จัดพิธีจำลองอัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์ของพระชัยเชษฐาซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดเก่า มีอายุประมาณ1,000 ปีเศษนะครับแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ในการนี้พันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่ของตำบลสีถ้อยจัดพิธีจำลองอัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์ของพระเจ้าชัยเชษฐาประดิษฐานบนเรือพระที่นั่งมาตามลำน้ำโขงแม่น้ำกกและแม่น้ำลาวแต่เมื่อเรือพระที่นั่งมาถึงหน้าวัดพระเจ้าทองทิพย์ปัจจุบันเรือพระที่นั่งไม่สามารถเคลื่อนต่อได้พระเจ้าชัยเชษฐาจึงให้อัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์ไปประดิษฐานไว้ที่ริมตลิ่งหน้าวัดของวัดพระเจ้าทองทิพย์ปัจจุบัน
สำหรับพิธีดังกล่าวนะครับมีพุทธศาสนิกชนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
ที่จังหวัดแพร่นะคะได้มีการเปิดเวทีปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของค่ะ ที่โรงแรมแพร่นคราอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายคุณากร คชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นการพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวงเชื่อมต่อสถานีรถไฟทางคู่แนวใหม่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังข้อมูลโครงการและแสดงความคิดเห็น
สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับดำเนินการโดยกรมทางหลวงผ่านสำนักแผนงานเพื่อรองรับและสนับสนุนแนวทางการพัฒนาระบบรางของประเทศโดยเฉพาะเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่เป็นรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างระยะทางประมาณ323กิโลเมตรครอบคลุม4จังหวัดก็ได้แก่จังหวัดแพร่ลำปางพะเยาและเชียงราย มีสถานีขนาดใหญ่ขนาดเล็กและป้ายหยุดรถไฟจำนวนทั้งสิ้น26แห่งโดยการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อจะเผยแพร่ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงการและแผนการดำเนินงานให้กับกลุ่มเป้าหมายจังหวัดแพร่จังหวัดลำปางซึ่งมีจุดที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางรถไฟสายนี้รวมทั้งหมด9สถานีครับได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมที่เกี่ยวข้องกับข้อจำกัดในพื้นที่ความต้องการปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญในการประกอบการวางแผนการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพตอบโจทย์การใช้งานของประชาชนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์เลยก็คือจะเชื่อมระหว่างภาคเหนือตอนบนเนาะให้ได้เดินทางกันอย่างสะดวกขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ